โอ้ย ภูมิใจขนาดพี่น้อง ตำรวจ ไปจับไทบ้าน จับไทบ้านว่า เขาไปแลกเป็นเงินน่ะนะอันมือละร้อยห้าสิบบาทน่ะนะ ไปจับชาวบ้านว่าแปลเป็นเงินสด เออ ยี่สิบกว่าคนว่าซั่นตำรวจจับ โอ้ยภูมิใจขนาดระบบนี้ <laughs> โอ้ย จะมัน จะมันเพิ่นไล่จับคนจนเก่งคักเนาะ เอาอันเขาแปลเป็นเงินก็สิไปจับเขาหั่นนี่ มันก็สิทธิ์ของเขาให้เขาแล้ว เอาผู้ลางคนน่ะบ้านอยู่เทิงดอยสมมติว่าผมอยู่เทิงดอยจังซี่เนาะ เออแล้วผมก็ไปซื้อของ ถ้าผมบ่ได้มาใส่เองผมมาขายในร้านขายของชำผมอ่ะ มันผิดบ่ครับ ผมว่าคนแบบไอ้แบบที่ว่าซื้อของมาขายน่ะ ต่างจังหวัดเทิงขอกเทิงเขาหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ย พันคนมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะร้านขายของชำต่างจังหวัดน่ะเขาก็ซื้อมาขาย มันก็ทำนองเดียวกันครับนี่แหละที่เขาไปแปลเป็นเงินนี่แหละ สิไปจับเขาเฮ็ดหยังอีพ่อใหญ่เอ้ย ให้เขาเจ้าใส่ไปในทางที่ เขาเจ้าต้องการจะสุไปบังคับเขาเจ้าเถอะ มันเข้าทำนองที่ว่า อันโบราณเพิ่นว่านั่นแหละ อย่าไปข่มเขาโค้ให้กินหญ้าบ่มีทางสิกินดอกครับ มันเจ้าสิจับมันสิเจ้าก็จับทั่วประเทศนั่นแหละคุกมันก็บ่พอขังดอก เออเอาความจนน่ะเอาความจนจนจริงๆน่ะมาแก้ อย่าสุไปเอาปัญหาเจ้าของมาแก้เออ ให้ประชาชนเป็นเป็นเบี้ยเป็นหมากเดินให้ มันบ่แม่นแนวคิดไหมคิดไหมอีพ่อใหญ่ยุทธ เออ สั่งได้สั่งโลดคิดไหม เจ้าเก่งอยู่ดอก <laughs>